มีลูกศิษย์อาจารย์คนหนึ่ง เมียมันเนี่ยไม่เชื่ออาจารย์ ผัวมันเนี่ยเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง วันหนึ่งมันป่วยเป็นมะเร็งให้คีโมโกนหัวเรียบร้อยแล้ว มันเดินทางมาหาอาจารย์ที่บ้าน พอเวลามาหาปุ๊บอาจารย์ก็นั่งสอนธรรมะให้มันพิจารณาอนิจจังทุกขังอนัตตาสอนอริยสัจสี่ เมียมันเนี่ยนั่งอยู่ห่างๆเพราะมันแอนตี้อาจารย์เกลียดอาจารย์ พอเวลาอาจารย์สอนผัวมันเมียมันก็ได้ยินด้วยเรารู้ไหมเกิดอะไรขึ้นเมียมันยกมือไหว้อาจารย์ในวันนั้นเลย ว่าไม่เคยได้ยินอะไรแบบนี้มาก่อนเห็นแต่อาจารย์ด่านั่งด่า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 แต่ในไลฟ์สดมันก็เลยรู้สึกปรามาส วันนั้นมันถึงการสำรวมระวังและขอโทษอาจารย์เลยว่าที่ผ่านมาเข้าใจผิดมาตลอดไม่คิดว่าอาจารย์มีมุมนี้ด้วย และอาจารย์เวลาสอนทำเชิงละเอียดเนี่ยนะเข้าใจง่ายมากแล้วนำไปปฏิบัติได้เลย ไอ้คนเนี้ยมันเอาไปปฏิบัติจนวันสุดท้ายของช่วงเวลาชีวิตของมันหลังจากได้ไม่กี่เดือนอาจารย์ก็มีโอกาสไปเยี่ยมมันอาจารย์บอกว่าเฮ้ยแวะไปเยี่ยมมันหน่อยวะ เผื่อว่ามันจะไม่ไหวแล้วอาจารย์ก็เดินทางไปเยี่ยมนอนอยู่ที่เตียงแต่มีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมอาจารย์ถามว่ายังวันนั้นอาจารย์ถามเขาเขาบอกเขากลัวความตาย วันเนี้ยผ่านไป3 เดือนเขาภาวนาอาจารย์ถามใหม่ยังกลัวตายอยู่ไหมผมไม่กลัวตายแล้วครับผมพร้อมต่อความตายเรียบร้อยแล้วเพราะเอาพุทโธติดใจไว้ไม่ให้ขาดจากกันเลยนี่ใช้ได้ แล้วอาจารย์รู้มาว่าตอนที่เขาตายวันที่เขาหลังจากอาจารย์ไปเยี่ยมเขาอีกประมาณแค่ไม่กี่วันเขาก็ตาย แล้วก็ คนที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยเขาเล่าให้อาจารย์ฟังว่าวันที่เขาเสียเนี่ยเขาหลับไปเฉยๆปกติคนเป็นมะเร็งมันจะทรมานเนาะตอนตายมันจะมีอาการชักเกร็งชักงออะไรต่างๆนานาหลับไปเฉยๆเหมือนคนหลับหลับไปเลยแบบด้วยอาการแห่งความสงบอาจารย์เช็คเขาในวันนั้นสติสัมปชัญญะเขาตั้งมั่นมาก เขามีสติเกาะอยู่กับพุทโธตลอดเวลาแล้ววันนั้นอาจารย์ไปสอนเขาพิจารณาปัญญาเดินปัญญาให้เต็มพร้อมสมถะเขาแน่นแล้วทำปัญญาต่อไป เชื่อไหมว่าตอนเขาตายเนี่ยผิวกายจะไปดูวันนี้เขาอาจจะเป็นเจ้าภาพงานศพเขาเพราะเขาไม่มีเงินไปเป็นเจ้าภาพ ให้ครอบครัวเขาแล้วจะก็ไปเปิดศพดูไปยืนดูพิจารณาอยู่แป๊บหนึ่ง ผิวพรรณเขาเหมือนคนนอนหลับไปเฉยๆอ่ะเหมือนคนที่เข้าถึงธรรมะก่อนตายได้เห็นไหมเพราะเขามีสติในการรอคอยการตายเขาไม่อิดหนาละอาใจและไม่กลัวต่อความตายอีกต่อไปดังนั้นเราต้องฝึกจนมั่นใจเมื่อเรามั่นใจแล้วความตายจะไม่มีอิทธิพลต่อเราพญามัจจุราชจะกระชากเราไปตอนไหนเราก็พร้อมต่อความตายนั้นเสมอเพราะไม่มีความตายใดจะกระชากความอาถรรพ์แกล้วกล้าต่อการเผชิญต่อความตายนี้ได้เท่ากับเวลาปัจจุบันขณะในการรอคอยการตายตั้งสติให้ดีแล้วรอคอยมันให้ดีแล้วจงมั่นใจว่าธรรมะนี้จะรักษาเราได้ ธรรมะย่อมรักษาผู้ปฏิบัติธรรมถ้าเราเป็นผู้ปฏิบัติธรรมธรรมนั้นย่อมรักษาเรามั่นใจ